สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูแดงค่ะ
พี่เอค่ะ
เรามาเรียนกันในหน่วยต้นไม้นะคะ วันนี้พี่เอมีอะไรมาฝากเด็กๆคะ
วันนี้พี่เอมีนิทานต้นไม้สองต้นนะคะมาฝากเด็กๆค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะครูแดง
อ้าวงั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องต้นไม้สองต้น นักเดินทางสองคนเดินทางในตอนกลางวัน ตอนที่พระอาทิตย์ส่องแสงร้อนแรง เหงื่อของพวกเขาไหลย้อยท่วมตัว เมื่อเดินจนเดินไม่ไหวแล้ว พวกเขาก็หาร่มเงาจากต้นไม้แถวนั้น พวกเขามองขึ้นไปยังต้นไม้ซึ่งมีใบไม้มากมาย ให้ร่มเงาพอที่ชายสองคนจะนอนได้อย่างสบาย
เจ้านี่มันช่างเป็นต้นไม้ที่ไร้ประโยชน์เสียจริง ผลก็ไม่มี ได้แต่ทิ้งใบไม้ให้รกพื้นดิน
ต้นส้มเอ่ยกับต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแต่ใบไม้
เจ้าไม่เห็นหรือว่าพวกเขาเลือกที่จะนอนใต้ต้นของข้า เจ้าอาจเป็นต้นไม้มีผล ทำให้ท้องอิ่มได้ก็จริง แต่ยามนี้พวกเขาเหนื่อยล้า ต้องการนอนหลับพักผ่อน ข้ากับเจ้าล้วนมีผลประโยชน์แตกต่างกัน ไม่มีใครไร้ประโยชน์หรอก
ต้นส้มที่รับฟังก็ได้แต่นิ่งอึ้งไปกับคำพูดอันเป็นความจริงของต้นไม้ใหญ่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของทุกอย่างล้วนมีประโยชน์แตกต่างกัน
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ชมนิทานต้นไม้สองต้นไปแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรบ้างคะพี่เอ
สอนให้รู้ว่าของทุกอย่างนะคะล้วนมีประโยชน์แตกต่างกันค่ะครูแดง
เออใช่นะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ อย่าลืมทำตนให้เป็นประโยชน์นะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย